แนะนำหนังสือ E-book น่าอ่าน เล่ม 2 แก่นทองปกครอง หลักการสำคัญและเป็นหัวใจของกฎหมายปกครอง โดย NINALAW คำนำ แม้ไม่จบกฎหมาย ท่านก็จะสามารถเข้าใจหลักกฎหมายมหาชน-ปกครองได้ นั่นคือความตั้งใจและมาตรฐานในการเขียนบทความนี้ขึ้นมารองรับท่านผู้ไม่จบกฎหมายด้วย กฎหมายมหาชน-ปกครองคืออะไร อยากรู้คำตอบไม่ยากหรอกนะครับ เปิดตำราหนังสือ อ่านคำนิยาม ก็รู้คำตอบแล้วในเวลาไม่กี่นาที และในระยะเวลาผ่านไปไม่กี่นาที ท่านก็จะลืมคำนิยามอย่างรวดเร็วเช่นกัน เนื่องจากท่านยังไม่ได้รับชุดความคิดเกี่ยวกับหลักการพื้นฐาน ถ้าสังเกตในเอกสารนี้ หัวข้อคำนิยามจึงอยู่ท้ายสุดในหัวข้อที่ 10 นั่นเอง ปัญหาใหญ่ของการศึกษากฎหมายมหาชน-ปกครองคือ ส่วนใหญ่อ่านเพียงตัวบท ไม่ทำความเข้าใจหลักการที่อยู่เบื้องหลังตัวบทเสียก่อน ได้แต่ท่องจำและนำไปตอบ หนังสือเล่มนี้ชื่อแก่นทองปกครอง จะมาช่วยแก้ปัญหาดังกล่าว ให้ท่านได้เข้าใจหลักการและเชื่อมโยงไล่สายกฎหมายได้ สารบัญ 1. รัฐและการปกครอง 2. เกมแห่งรัฐ 3. การกระทำของรัฐ 4. กฎหมายคือเครื่องมือของรัฐ 5. ที่มากฎหมายมหาชน-ปกครอง 6. หลักกฎหมายมหาชน-ปกครอง 7. รัฐธรรมนูญและกฎหมายปกครอง 8. ข้อแตกต่างกับกฎหมายแพ่งและกฎหมายอาญา 9. วิธีเชื่อมโยงหลักพื้นฐานกับตัวบทกฎหมาย 10. กฎหมายมหาชน-ปกครองคืออะไร หนังสือเล่มนี้เหมาะกับ 1. ผู้เตรียมสอบตุลาการศาลปกครอง 2. ผู้เตรียมสอบพนักงานคดีปกครอง 3. ผู้เตรียมสอบผู้พิพากษาอัยการ 4. ผู้เตรียมสอบเนติบัณฑิต วิชากฎหมายปกครอง 5. ผู้เตรียมสอบงานราชการทุกตำแหน่ง 6. ผู้เป็นทนายความที่ปรึกษาผู้ต่อสู้คดีปกครอง 7. ผู้กำลังศึกษานิติศาสตร์ ปริญญาโท ปริญญาตรี โดยเฉพาะด้านกฎหมายปกครอง สนใจสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ @NINALAW ราคา 590 บาท รูปแบบหนังสือไฟล์ PDF